สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวเครื่องมือวัดตัวนี้นะคะ หรือว่าตัวนี้นะคะ เรียกว่าหวีวัดเกลียวค่ะ
Lady Engineer
Metric Screw Pitch Gauge นะคะ หรือเรียกว่าหวีวัดเกลียวนะคะ จะเป็นของยี่ห้อ Moore and Wright นะคะ รุ่น แปดศูนย์หนึ่ง อาร์ ค่ะ แพ็กเกจจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ที่หน้ากล่องก็จะบอกข้อมูลของสินค้าตัวนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นชื่อโมเดล ชื่อสินค้า หน้าตาของสินค้านะคะ มีจำนวน สามสิบ เบลด แล้วก็มีหน้าที่ใช้ในการวัดขนาดเกลียวนะคะ ทั้งเกลียวนอกแล้วก็เกลียวในนะคะ แต่ละเบลดก็คือจะมีตัวเลขระยะบอก แล้วก็มีที่เก็บนะคะ เป็น เป็นลักษณะปลอกที่เป็นโลหะค่ะ แล้วก็รวมถึงมีสกรูคัตติ้งเกจขนาด หกสิบ องศามาในเครื่องมือตัวนี้ด้วยค่ะ แกะดูข้างในกันเลยนะคะ ก็ในกล่องก็จะมีเครื่องมือที่ใส่ในซองกันกระแทกมา ก็จะบอกชื่อโมเดลค่ะ แปดศูนย์หนึ่ง ชื่อยี่ห้อ Moore and Wright แล้วก็ Sheffield England นะคะ น่าจะเป็น ที่ผู้ผลิตนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ M ทับ M นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเป็นหน่วยเมตริกค่ะ เดี๋ยวจะเปิดดูหน้าตาของเครื่องมือที่ให้มานะคะ จะเป็นลักษณะนี้ กางออกมาได้ จะเป็นลักษณะเหมือนฟันเกลียวนะคะ ทุกแผ่น แล้วก็แต่ละแผ่นก็จะมีระยะบอกอย่างนี้ แผ่นข้างบนนี้นะคะ มองเห็นไหม ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสามห้า ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ นี่คือ หนึ่งจุดศูนย์ ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกัน บอกระยะ สองจุดห้า สามจุดศูนย์ แล้วก็จะมี เดี๋ยวนี้มาให้ ตัวนี้นะคะจะเป็นสกรูคัตติ้งเกจนะคะ ที่จะเป็น ตัวบอก หกสิบ องศา คือเกลียวแบบเมตริกจะต้อง มีมุมของเกลียวที่ หกสิบ องศานะคะ ตัวนี้ก็ใช้เช็คได้ว่าเป็นเกลียวแบบเมตริกหรือเปล่าค่ะ สำหรับวิธีการใช้งานนะคะ เราก็ ง่ายๆเลยค่ะ นำเครื่องมือค่ะ มาทาบกับ เกลียวเลยว่า ระยะเท่ากันไหมนะคะ ยกตัวอย่างชิ้นนี้นะคะ ค่าของหวีวัดเกลียวตอนนี้ระยะพิษ หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ ลองประกบดู ตอนนี้จะเห็นว่าไม่ลงร่องกันนะคะ ลองเปลี่ยนมา ใช้เป็นระยะนี้นะคะ หนึ่งจุดสองห้า มิลลิเมตร นี่ค่ะ ก็จะเห็นว่าเข้ากันได้ พอดีเลย เพราะฉะนั้นตัว เกลียวนี้นะคะ ระยะพิษก็คือ หนึ่งจุดสองห้า มิลลิเมตรค่ะ ลองตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ ระยะพิษ หนึ่งจุดสองห้า มิลลิเมตรเหมือนกัน สองตัวนี้ ระยะพิษเท่ากันเลยนะคะ ต่างกันแค่ความยาวค่ะ สำหรับเกลียวในก็ ลอง ใช้วิธีนี้ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ พอดีเอาหวีวัดเกลียว ใส่เข้าไปตรงนี้ ได้ระยะพอดีเลยค่ะ หนึ่งจุดสองห้า มิลลิเมตร ก็แสดงว่าต้องเข้ากันได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็น เกลียวเดียวกัน ก็จะสามารถหมุนเข้ากันได้แบบนี้ ง่ายๆเลย ตัวเล็กลงมา ลองทาบดู ระยะ หนึ่งจุดสองห้า ไม่พอดีนะคะ จะเห็นว่า มีรู ย้อนกลับมาที่ระยะ หนึ่งจุดศูนย์ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าพอดี ระยะพิษของเกลียวนี้คือ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร ลองตัวเล็กลงมาค่ะ ทาบเข้าไปธรรมดา ระยะ หนึ่งจุดศูนย์ ไม่ลงค่ะ ระยะ ศูนย์จุด แปดห้า ก็ยังไม่ลงค่ะ อันนี้ระยะ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ก็ตัวนี้ลงร่องพอดี เห็นไหมคะ ก็ การใช้งานของหวีวัดเกลียวก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าแล้วถ้า ลงร่องกันพอดีก็คือระยะเกลียวของ ของ สกรูหรือน็อตเนี่ยก็จะเป็น ค่าที่อ่านได้จากบนเครื่องมือของหวีวัดเกลียวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ระยะพิษคือ ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร ระยะพิษ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร ระยะพิษ หนึ่งจุดสองห้า มิลลิเมตร ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับรีวิวตัวหวีวัดเกลียวแล้วก็วิธีการใช้งานนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าการใช้งานไม่ได้ยากอะไรเลย แต่ว่ามีความสำคัญมากเลยนะคะ การที่เราจะต้องทราบขนาดของเกลียวว่าเท่ากันไหม ระยะพิษของเกลียวแต่ละตัวที่เท่ากันนะคะ ถึงจะเข้ากันได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเช็ค ตัวเกลียวนี้ ให้ให้ทราบขนาดที่ถูกต้องก่อนที่จะหมุนเกลียวเข้าเข้าด้วยกันค่ะ เช่นเคยค่ะ แอดมินก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ